สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่มากป้าอ่ะมาละ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year to you นะกมลน่ะเต้นได้ต้องไปหันให้เรา
สุดยอด
ต้องการผู้ชายอย่างมากเลย นี่ทำอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ บาร์บีคิวยำมะเขือ
ปลาเล็กปลาเล็กปลาเล็กอันนี้มุสลิมนะครับ Happy New Year ครับ
อันนี้ครูเต้นรำเรา
คุณครูเต้นรำครับ
อันนี้ก็ใช่ครูเต้นรำครูกมลค่ะ
อันนั้นแผนกบริการน่ะเสื้อแดงๆ
ยกไปยกมา
อันนั้นแผนกบริการหมอดูแลสุขภาพ
อันนี้คุณป้าผู้น่ารักทั้งสองคนเนาะ
คุณป้าครับ คนไทยครับ
คนไทยครับ
คนไทยครับ พี่แมวครับ พี่ใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะวันนี้ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เย้
ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ
เย้
รวยๆด้วย
เย้
รวยนี่ไม่ได้ขาดไม่ได้เนาะ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ใส่กล้องเร็ว
สวัสดีปีใหม่ค่ะ มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ
ครับ มีของขวัญนะครับ